ครับสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาศึกษาต่อเนื่องนะครับ อันนี้พระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่นะครับ จากการศึกษาของผมเนาะ พระรอดลำพูนก็มี สี่ห้า พิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็นพิมพ์ที่สมบูรณ์นะครับ จากการศึกษาความเก่านะ ตามที่ผมศึกษาแนว การดูแคลเซียมออกไซด์ดูแคลเซียมคาร์บอเนต ในเนื้อดินด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ดูพุทธศิลป์ดูทุกอย่างนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ที่สวยสมบูรณ์นะครับ ติดชัด แต่มีถอดพิมพ์ก็มีนะครับ พิมพ์นี้ แต่ผมยังไม่เห็นองค์ที่สอง แต่จริงๆพระแท้ต้องมีสององค์นะครับ มีสององค์ขึ้นไปนะครับ ไม่มีองค์เดียวหรอก แต่ แต่ผมยังไม่เจออีกองค์ แต่พิมพ์นี้มีของเลียนแบบเป็นพระใหม่นะครับ ถอดพิมพ์จากองค์นี้ มีนะครับ ที่ผมศึกษาดูก็เป็นเก่านะครับ เพราะดูแคลเซียมคาร์บอเนตที่ผิวด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ดูพุทธศิลป์ดูความเก่าดูหลากหลายนะครับ แต่เนื้อดินจะออกขาวๆนะครับ เนื้อนี้มีการมีได้ล้าง เคยลงรัก ยุคใหม่แล้วก็ล้างออกนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ที่สมบูรณ์นะครับ สวยงามที่สุดที่ผมเคยเห็นนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆได้ศึกษาดู ผมมีโอกาสได้ไปตรวจเครื่อง โอลิมปัส แวนต้านะครับ ก็มาดูโล สัดส่วนธาตุนะครับ สัดส่วนธาตุต่างๆนะครับ แล้วก็ค้นหาให้ เอ ไอ มันช่วยค้นนะครับ ฐานข้อมูลต่างๆที่มีการศึกษานะครับ พระ รอด พระนารอดนะครับ ที่ทันยุคจริงๆนะถูกสร้าง ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติศาสตร์เผื่อคนยังไม่ได้ศึกษานะครับ อาณาจักรหริภุญชัยนะครับ ตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันสองร้อยสี่ถึงหนึ่งพันสองร้อยหกนะครับ ตำนานจามเทวีวงศ์นะครับ หรือเมืองลำพูนปัจจุบันนะครับ นะครับ เป็น ถูกสร้างด้วยพระฤาษีนารอดนะครับ พุทธศิลป์จะเป็นธราวดีบวกกับละโวนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะคุ้นนะครับ เป็น ตามหลักศิลาจารึกนะครับ ก็มีประมาณสิบหลักที่เขาค้นคว้านะครับเป็นศิลาจารึกภาษามอญโบราณนะครับ พุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับ ระบุนามกษัตริย์คือ ที่วัด จามเทวีนะครับ และวัดดอนแก้วนะครับ อันนี้ตามที่ค้นคว้าให้ เอ ไอ มาช่วยค้นนะครับ ก็มีอายุ หกเจ็ดร้อย ปีนะครับ การสร้างก็ สร้างที่วัดช้างสีท่าขามวัดลีมหาวันนะครับสี่วัดสี่ทิศนะครับเพื่อปกป้องเมืองอะไรประมาณนี้ครับตามความเชื่อ ศาสนาพุทธนิกายมหายานและเถรวาทนะครับแต่ตอนนั้น แต่อาณาจักรนี้เมืองลำพูนล่มสลายหริภุญชัยนี่ ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับเอ้ยยี่สิบสี่นะครับ คือพญาเมงรายได้ยกทัพมายึดหริภุญชัยนะครับ <laughs> ก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของประวัติ ก็สร้าง มีอายุประมาณพันกว่าปีนะครับแต่จากการศึกษานี่ก็น่าจะได้ดิน ศึกษาจาก เป็น เป็นการเผาในยุคนั้นนะครับ เผาด้วยเทคโนโลยี ตรงกับ ของจีนด้วยนะครับอาจจะได้เทคโนโลยีจากจีนด้วยในยุคราชวงศ์ถังหรืออะไรนะครับ ให้ เอ ไอ มัน ราชวงศ์ถังนะครับและซ้อง นะครับการเทคนิคการเผาเคลือบอุณหภูมิสูงนะครับในยุคนั้นตรงกับราชวงศ์ถังนะครับ อาจจะมีอิทธิพลต่อกันก็ได้นะครับ จากการศึกษาแร่ธาตุ ให้มันช่วยวิเคราะห์นะครับที่พบนะครับ ไทเทเนียมสูง สามพันหกร้อย พี พี เอ็ม นะครับอันนี้หน่วย พี พี เอ็ม คือหนึ่งในล้าน ส่วนนะครับอันนี้ก็ สามพันหกร้อย พี พี เอ็ม คือสูงมีเอกลักษณ์ มีแคลเซียม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอลูมิเนียม สิบห้า ซิลิคอน สามสิบสอง ซิลิคอนก็พวกกลุ่มดินเนี่ยครับ โคบอลต์ แปดสิบสาม เหล็ก หนึ่งจุดสี่ นะครับอันนี้แม่เหล็กดูดติดแน่นอน แร่ธาตุที่สำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของ ที่เขามีการศึกษาค้นคว้านะครับเป็นเครื่องปั้นดินเผาในยุคนั้น ยุคหริภุญชัยนะครับก็จะเป็นแร่ อาร์ บี นะครับรูบิเลียมนะครับ จะอยู่มีค่าสูงกว่าที่อื่นนะครับ สี่ร้อยหกสิบสอง พี พี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเรียก ในฐานข้อมูลบอกว่าเป็นลายเส้นเลยนะครับ เป็นลายเส้น เป็นลายเส้นก็คือ เป็นเอกลักษณ์ ที่ยืนยันได้ว่าเป็นการเผาดิน จากแหล่งในยุคนั้นนะครับ หริภุญชัยนะครับ นะครับ ตรงกับยุคนะครับ ที่มีการศึกษาค้นคว้าดินเผาเครื่องปั้นโบราณในยุคนั้นนะครับ เป็นลายเส้นเลยนะครับ เป็นลายเส้นคือการยืนยันเป็นเอกลักษณ์นะครับ แร่รูบิเลียม อาร์ บี นะครับ จะมีค่าสูงกว่าแหล่งอื่นนะครับ ศิลปะในยุคนั้น ก็เป็นการศึกษานะครับ ได้ ได้ข้อมูลที่ดีนะครับ สนับสนุน จากการศึกษาด้วยตาเรานะครับ จากแคลเซียมคาร์บอเนต จากกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ก็ได้เหตุผลที่สนับสนุนในแนวทางที่ถูกต้องที่ดีที่ยืนยันได้นะครับ ระดับหนึ่ง จากฐานข้อมูลที่มีการศึกษาก่อนหน้านะครับ พวกวัตถุโบราณดินเผาเครื่องปั้นแต่ยุคแต่ละยุคนะครับ ที่มีอยู่ ทั่วไปนะครับ ก็ให้มันช่วยวิเคราะห์ค้นหาก็ได้ข้อมูลที่ เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ หลักฐานชี้ขาดมันจะบอกว่าแร่รูบิเดียม ที่สูง จะเจอ ได้จากแอ่งลำพูนนะครับ เป็นแร่ดินดานนะครับ มาจากแร่ดินดานส่วนหนึ่ง ชื่อว่าแร่ดินดานหรือเลเทอไรต์นะครับ จะมีอลูมิเนียมสูง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเหล็ก หนึ่งจุดห้า นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผายุคหริภุญชัยนะครับ อันนี้ อันนี้ข้อมูลทางฐานข้อมูลวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นลายเส้นนะครับ แร่รูบิเดียมนี่เป็นลายเส้นแหล่งเดียวนะครับ แอ่งลำพูนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่ง ว่าพระองค์นี้ มีแหล่งที่มาที่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับให้เพื่อนได้ศึกษาดู แต่มีของเลียนแบบอยู่นะครับที่ขายออนไลน์มีอยู่ พิมพ์นี้แหละ แต่ทำไม่เหมือนหรอกทำได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเก่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าดูด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ พวกแคลเซียมคาร์บอเนต พวกอะไรนะ แล้วก็แยกธาตุดูคงไม่เหมือนนะ ไม่มีใครผสมได้นะครับ ระ- ระดับหนึ่งต่อล้าน พี พี เอ็ม เนี่ย คงไม่มีใครทำผสมมาขายนะ <laughs> คงคำนวณยากอยู่นะครับ แล้วก็พุทธศิลป์คือ ทำเลียนแบบได้ใกล้เคียงกายภาพนะครับ ใกล้เคียงรูปทรงพิมพ์อะไรใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนหรอกครับ ความสวยงามเอกลักษณ์ความเก่าอะไรไม่ได้นะครับ ยิ่งเรื่องแร่ธาตุไม่น่าจะปลอมได้นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆได้ศึกษาดูครับ ไปเปรียบเทียบศึกษาดู การสแกนแยกธาตุก็เป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนให้ให้เราได้เห็น ความจริงนะครับที่ไม่ไบแอดด้วยความรู้สึกเรานะครับ ให้เพื่อนได้ศึกษาดูนะครับ